วันนี้กูจะบอกวิธีการลงสินค้าใน Facebook Marketplace ที่ไวกว่าปกตินะครับ คือปกติเราจะก๊อปมาทีละ ทีละอันน่ะแล้วก็ลงใช่ไหม ทีเนี้ยมันจะมีเครื่องมือช่วยในการลงสินค้าให้เร็วกว่าเดิมนิดนึง โดยจะใช้เครื่องมือ สอง ตัวนี้ช่วยนะ คือมีตัวนี้กับตัวนี้ เดี๋ยวแนบลิงก์ไปข้างล่างให้ อ่า ทีนี้ลองยกตัวอย่างเป็นสินค้าตัวนี้ดูนะ วิธีการก็คือว่าไปกด เมื่อกี้เราโหลดตัวนี้มาแล้วใช่ปะ เออ ลืมบอกไปว่าโหลดมาแล้ว ตัวนี้นะกับตัวนี้ อันนี้เป็นตัวก๊อปข้อมูล เราก็กดตรงนี้เลย Copy Product เนี่ยข้างบนมันจะขึ้นว่ากำลัง Copy อยู่ เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาหน้าที่ต้องการจะลง หลังจากนั้นก็วางได้เลย มันจะไปดึงข้อมูลหน้านี้มา อ่า ราคามันจะลืมบอกไปมันต้องตั้งราคาตรงนี้ด้วย มันสามารถเซตราคาตรงนี้ได้ ว่าจะให้มันเพิ่มเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ลองสักห้าสิบดูแล้วกัน อ่า เห็นตัวเลขชัดๆดีกว่า ตัวเลขชัดๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า เอาใหม่ ก็ก๊อปใหม่ แล้วก็วาง อ่า ก็สองเท่าของนี้ก็เท่าไหร่ สองเก้าแปด นะเป๊ะเลย ทีนี้ชื่อมันจะยาวเกินเนี่ย เราก็ไปหัก ไปลบออกแค่นั้นเอง ส่วนเรื่องรูป เราก็ปกติรูป เราจะเซฟรูปตรงนี้ยากใช่ปะ มันจะไม่มีให้ก๊อป แต่ถ้าจะเอารูปจากรีวิวของลูกค้ามาเลย อันนี้ได้ แล้วก็เซฟไปเลย เราก็จับวางไปเลย สินค้าบางอย่างลูกค้าชอบรูปภาพจริงมากกว่ารูปแต่งนะ เอ้ยกดผิดกดผิด ถ้ารูปต้องกดตรงนี้ รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง อ่า มันก็จะมาแล้ว เราก็เลือกต่อจะเอารูปไหน ก็แล้วก็วางต่อได้เลย มันก็จะเรียงต่อได้เลย ก็หารูปใหม่ แต่ถ้าเราจะเอารูปจากรูปร้านค้าที่เขาแต่งมาแล้วเนี่ย แต่นี้มันมี Shopee ผมก็เปลี่ยนรูปนี้ เราก็ต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ช่วย แล้วเราก็เลื่อน มันก็จะดึงรูปทั้งหมดจากหน้าสินค้าตัวนี้มาโชว์ให้เราดู เราก็เลื่อนดูว่าเราจะเอารูปไหน อ่า จะเอารูปนี้ใช่ป่ะ ก็เนี่ยมันจะคลิกขวาแล้วก๊อปได้เลย แล้วก็วางต่อเลย ง่ายๆ เนี่ยหมวดหมู่ก็มีให้เราเลือกอยู่แล้ว พอมันรู้เป็นหูฟังมันก็ให้เราเลือกจะเอาตัวไหน เดี๋ยวเราจะเลือกเองก็ได้ อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมดูว่ารายละเอียดสินค้าบางร้านมันจะมีชื่อร้าน มีลายของร้าน แปะมาด้วยเราก็ลบออก แต่นี้ไม่มีก็ใช้ได้เลย อ่า ลงได้เลย เดี๋ยวลองลงให้ดูอีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน เป็นไรเดียลำโพงแล้วกัน แต่ถ้ามันเป็นสินค้าที่มีหลายราคาเนี่ย เวลาก๊อปมันจะดึงสินค้าแรกมา เฮ้ย พูดผิด สินค้าที่มีหลายราคาเวลาเราดึงมา มันจะใช้ราคาที่ถูกที่สุดมา มาแทน เพราะฉะนั้นเราก็สังเกตดูแล้วกัน หรือไม่ก็พยายามเลือก สินค้าที่มันมีราคาเดียว อ่า ตัวนี้นะ ก็กดก๊อปเหมือนเดิม ก็ อ่า ลงใหม่ ก็วางได้เลย ต่อไปก็ก๊อปรูป คิดว่าน่าจะง่ายกว่าเราไปก๊อป เซฟลงแล้วก็เนี่ยนะ คือ วิธีที่ผมใช้ลงคือ ผมจะหาสินค้า ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะลงสินค้าเรื่อยๆหลากหลาย จนกว่าจะเจอสินค้า ที่มีคนทักเยอะ ถ้าคนเริ่มดูเยอะทักเยอะ ผมถึงเอาสินค้าตัวนั้นไปแต่งรูปแล้วก็ ไปลงเยอะๆที่หลัง เอารูปจริงมาผสมแล้วกัน นี่ก็ได้ คิดว่าน่าจะเร็วกว่าเราลงปกตินะ แค่นี้เอง จบ ลองไป ใช้กันดูครับ